บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คำที่ 681-700 ยุบ ยุบล ยุรยาต เย็บปักถักร้อย เยอะแยะ เยาวมาน เยาว์วัย เยื่อใย เยื่อใยไมตรี แยบคาย แยบยล โยชน์ โยธา โยโส ใยไหม รกร้าง รณรงค์ รถยนต์ ร่มรื่น ร่วมด้วยช่วยกัน